สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับวีอีกแล้วนะคะใน B'fly lifestyle willvy เรามาพบกันอย่างนี้เช่นเคยนะคะกับช่วง willvyywhy Reaction นั่นเองค่ะโดยที่วันนี้นะคะเป็นวันเสาร์นะคะเวลาสองทุ่มตรงจะมีการ on air คลิปนะคะ Documentary อี พี สี่ นั่นเองเรื่อง I Promise You the Moon ค่ะแปลรักฉันด้วยใจเธอภาคสอง ใครที่ยังไม่ดู Documentary อี พี อื่นๆนะคะเดี๋ยววิจะแปะลิงก์ไว้ให้ทางด้าน playlist ทางด้านท้ายคลิปนะคะสามารถไปย้อนดูกันได้นะคะการดู Documentary เราจะเห็นเบื้องหลังการทำงานของในแต่ละ episode ที่เขาฉายให้เราดูเลยเราจะรู้เบื้องลึกเบื้องหลังจากตรงนั้นนะคะและวันนี้ที่เราอยากรู้เบื้องลึกเบื้องหลังมากนะคะเนื่องจาก episode ที่สามเพิ่งจะ on air ไปแล้วก็มีการทำคลิป reaction ออกไปเช่นเดียวกันกับเรื่องนี้นะคะคือหนักหน่วงมากหลาย emotional มากนะคะแล้วเราอยากรู้มากว่าทำไมเต๋ถึงมีบทบาทตัวละครแบบนั้นเราอยากรู้ว่าทำไม เต๋เป็นแบบนั้นเนาะเราก็จะได้มารู้จาก documentary นี่แหละว่าทำไมบทละครของเต๋หรือตัวตัวของตัวนักแสดงของเต๋เนี่ยถึง มีการทำ แบบนั้นออกไปเนาะก็วิพูด recap ไปเยอะมากวิว่าเช่นคนที่เป็นแฟนคลับของ I Promise You the Moon ก็น่าจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ episode ที่สามเนาะเราก็เข้าใจได้ในหลายๆเรื่องแต่เราอยากรู้background ตัวละครว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นเราก็จะมาดูอ่ามาดูและทำการ Reaction Documentary อี พี ที่สี่นี้ไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนอ่ะวิไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกและยังไม่รู้จักวีนะคะสามารถกด subscribe ให้วีได้นะคะช่อง B'fly lifestyle willvy ค่ะและเพื่อนๆคนไหนนะคะกด subscribe แล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกันเลยนะคะมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะคะเวลาวีลงคลิปใหม่เพราะว่าช่วงนี้นะคะวีลงคลิปถี่ขึ้นมากๆเลยวีลงทุกคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์และเสาร์นะคะสี่คลิปต่อสัปดาห์บอกเลยว่านะคะหนักหน่วงมากนะคะพี่แบบเต็มที่มากการทำช่องครั้งนี้เนาะอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะคะเราไปดู reaction นะคะ Documentary อี พี สี่ กันได้เลยค่ะกับเรื่อง I Promise You the Moon แปลรักฉันด้วยใจเธอภาคสองค่ะ ไปแล้ว
เปลี่ยนลุคให้น้องพีพีนะครับ
อ่ะ
เพื่อเตรียมความพร้อมในการถ่ายแปลรักสองนะครับ
เปลี่ยนลุคให้น้อง
ก็ตั้งใจไว้ว่าจะเป็นแดงแบบเป็นแดงเพลิงแดงสดๆ
อ๋อฉากน้องไปย้อมสีผม
เพราะว่าอยากให้มันเห็นชัดๆ ยิ่งพอถึงเวลาพอไปอยู่ในซีรีส์ปุ๊บเนี่ย
อ
อยู่ในแสงแบบไหนืเนี่ยก็
ม
ดูรายการได้นะมีแบบ
ยังเห็นว่ามันเป็นหัวแดงอยู่
ต่อให้เราเปลี่ยนแปลงมากขนาดไหน
น้องมาออกรายการของพี่ก้อง
อื
ภายนอกอะ
ม
แต่ข้างในเราก็เราก็ยัง
แต่สีผมโอเอ๋วคือแดงแบบแดงแบบ
พี่ก้องไฮซาลอนใช่ไหม
เขาเหมือนเดิม
อืม
โรแมนติกอ่ะ
โรแมนติก
โรแมนติก
โห
ว้า
มันต้องกัดหลายรอบแน่เลยอะ
ว ตอนแรกที่เราคุยกันเราก็คุยกันถึงว่าเออที่จริงมันจะเป็นสีอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตัวพี่มีนเขาเลือกสีแดง
ทำไมเอาคลิปจากรายการนี้มาออกอ่ะ แดงแบบแดงแดง
อืมแล้วมันก็จะ fade ออกอีก
ใช่ถ้าทำสีแดงๆมันจะแบบ fade
ตอนแรกที่เราแบบได้ยินโจทย์ว่าเออเราต้องทำ
อืม
ต้องรีบถ่ายอ่ะ
สีผมเราก็รู้สึกว่าเออก็ดีนะเหมือนแบบเป็นการ
กว่ามันจะ fade
ใช่เดี๋ยวสีผมไม่ continue
เปลี่ยนลุคไปแบบในตัวด้วยแล้วก็เหมือนเวลาแบบไม่มีกองอะไรเงี้ยเราก็
อุ้ยก็แบบพาด้าแดงอะเลิศ
สนุกดีอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันลำบากมากเลยนะ
สวยอะ
แบบนี้มันอยู่ได้นาน
สวย ก็วันที่น้องลงมาจากรถอะก็สะพายสะพายพาด้านะ
ที่สระตอนเช้าไปรอบนี้ก็น่าจะอยู่ได้ประมาณ เขาบอกสัปดาห์นึงเติมครั้งนึงอ่ะ
อืมเติมสละครั้ง
ก็สระอีกสองรอบก็ไม่ไม่สีแหละ
โอ้
อืม
สองสามรอบ
ถ้าเติมทุกครั้งก็มะเร็งกินแล้วลูก
เหมือนตัว character โอเอ๋วเองนะครับกับกลุ่มเพื่อนก็จะมี
ใช่มันต้องเติมเพราะว่าสีมันเฟดไว้แก
เออ
นิวเนาะน้องนิวที่เล่นเป็นอูในเรื่องอย่างเงี้ย
มันต้องรีบถ่ายอ่ะ
เขาจะมีการเปลี่ยนสีผมทุกชั้นปีเลยตัวโอเอ๋วอย่างเงี้ยมันก็มีความสนใจในด้านนี้ด้วยแล้วก็อยู่กับกลุ่มเพื่อนเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบตาม
อืม
อืม
ตามเพื่อนไป
อืม
สีผมมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามองอีกคนหนึ่งกลายเป็นอีกคนหนึ่งได้
อืมนี่ไงกระเป๋าพาด้า
แสดงออกให้เห็นถึงความกล้าบางอย่างของโอเอ๋วเหมือนกัน เราก็เลยเลือกใช้สีผมมาเป็นการแสดงออกให้เห็นว่าโอเอ๋วเขาเปลี่ยนแปลงไปสุดๆแล้วนะ
แต่แค่เปลี่ยนแปลงแค่ภายนอกนะคะ ภายในยังไม่เปลี่ยนค่ะ
ภายในเหมือนเดิม
ไปดูละครมาเหรอ
อืม ละครโรงเล็กอ่ะ มึงไม่ชอบหรอก
รู้ได้ไงว่าไม่ชอบ
ชวนมึงก็ไม่ไปอยู่ดีอ่ะ ถูกปะล่ะ หลังจากที่เราลดความคาดหวังจากตัวเอ๋วว่าจริงๆแล้วเราจะต้องเป็นเหมือนเดิมตลอดไป เราก็เดินตามความฝันของเราโอเอ๋วก็เป็นตัวของตัวเองเต็มที่เหมือนไม่ได้ยึดติดกับสิ่งที่ว่าเราจะไม่เปลี่ยนแปลงกันอีกแล้วอะไร
อืม
ช่วงนี้มึงเรียนหนักนี่ จะมีเวลามาทำหรอ
ละครที่มึงเล่นทั้งทีอะ ยังไงกูก็อยากช่วย ไม่ว่าข้างนอกเราเปลี่ยนไปขนาดไหนไม่ว่าเราจะอยู่กลุ่มเพื่อนใหม่เรียนที่ใหม่แต่ว่า
แต่ข้างในก็เหมือนเดิม
อย่างเดียวเลยที่ตัวโอเอ๋วไม่เปลี่ยนก็คือเขาก็ยังรักแล้วก็
น่าเห็นไหม
รักเหมือนเดิมแคร์เต๋เหมือนเดิมทุ่มเทเหมือ่นเดิม
ใช
รอดูของเต๋อยู่นะ ว่าทำไมผู้กำกับถึงปูไปเป็น background แบบนั้น
ตัวแปรความสัมพันธ์
อืม ปีสาม จูเนียร์ค่ะ
ความหมายของ บี สามคือจ่ายก็จะเริ่มสำคัญมากขึ้น จ่ายก็จะเริ่มทำละครทีสิสซึ่งเอาเต๋มาเล่นเป็นพระเอก
ใจสำคัญมากขึ้น
ตัวละครจ่ายเป็นรุ่นพี่ของเต๋แหละ คือมันเป็นคนประเภทแบบดูเผินๆก็เหมือนปกติแต่เหมือนกับมีกำแพงบางอย่างที่เราไม่เห็นตัวตนที่แท้จริงบางอย่างของเขาภายใน
อืม
จูบกันสักประมาณ
นี่ไงครูเมย์
หนึ่ง <laughs> ประมาณหนึ่งก็ก็เอาตาม feel ฮะอาจจะแปะแก้มหรืออะไรเงี้ยสักอย่างให้มันดูเป็นดูเป็นแฝด
บทจ่ายนี่ก็จะได้พี่โอบมาเล่นนะครับเพราะจริงๆพี่โอบก็เป็นคนที่ในบริษัทก็จะเป็นคนที่เราก็จะเล่นกับเขาเฮฮาเฮฮาแบบเป็นแบบพี่ชายอะไรเงี้ยแต่ว่านี่ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการที่เหมือนกับว่าได้เข้ามาทำงานด้วยกันร่วมงานแสดงด้วยกันครั้งแรกด้วยอะไรเงี้ย
เราเอิงอาร์มองหน้ากัน เขาจะ feeling ปะแบบ
หัวเราะสิ
ไม่ใช่
เออเออถ้าอย่างเงี้ยหัวเราะได้ได้เลย ยิงมัน เราจะทำไงดีครับผู้กอง
จัดการมัน
ยิงมันเลยแคทเธอรีน ปิ้ว
เรื่อง สำรวจประสบการณ์ความทรงจำของมึงอะ ถ้ามึง จำไม่ได้แล้วอะ กูยังมีวิธีอื่นนะจำรายละเอียดมาด้วยนะ กูสอนไปหมดแล้ว
เต๋อะเขารู้สึกว่าโอเอ๋วเปลี่ยนไปความรู้สึกของสองคนเนี้ยด้านความรักมันเปลี่ยนไปแล้วเรื่องเซ็กอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ทำมานานแหละแล้วพอเต๋ต้องไปเล่น
อืม
love scene ในละครของใจก็เล่นไม่ได้ใจก็เลยรู้สึกว่าตัวเองก็มีแฟนก็จงไปค้นจากแฟนตัวเองซะ
เล่นช้ากว่านี้เล่นช้ากว่านี้นะทั้งเตะทั้งโอเอลเลย ค่อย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 
เต๋ก็เลยเอาโจทย์เนี้ยไปทำกับโอเอ๋ว
เปลี่ยนครับ กล้อง Action
ในซีรีส์คือดูมืดมากเลยนะ
อยากนอนกับมึงมากกว่า
แต่ของจริงเขาสว่าง
เราต้องปรับกลางคืนไง มันต้องปรับ
อืม
ช่วงที่พอพูดกันเสร็จแล้วแล้วเขานอนต่อใช่ไหม แล้วเขาจะนอนไปก่อนที่เราจะเอามือไปลูบลูบตามตามหน้าเขาอะเราก็มองมองไปก่อนก็ได้นะมองจนรู้สึกว่า อยากจะลูบอะ ค่อยค่อยลูบ take time หน่อย
เอาโต๊ะหัวเตียง
ไปไปไป
แล้วก็ลูก
เอาโต๊ะหัวเตียงของ
ก็อาจจะ
สลับเดี๋ยว
ที่ออกอะไรคิดถึงที่เราถ่ายไปมันมีอะไรบ้างมันมีมือไปจับหลังเขา
อ่ะซ้อมเลยแล้วกันอ่ะสมมติจูบปุ๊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 บเข้าไป
จบเลยแล้วกัน
เอาไม่ถึงขั้นนี้อ่ะอย่างงี้กึกกึกกึกอย่างงี้กึกกึกกึกอย่างงี้
ทีมงานข้างหลังอย่างเยอะเลยนะ
เออ
โอ๊ยก็ได้โอ้ยก็ได้
ก็ได้
กับ
อุ้ยหูขาด
สู้กัน
เพราะพี่กลับมาแล้วผม
นะ
เออใช่
อย่างนี้
อืม
ข้างนอกอีกสามสิบชีวิตเงียบนะจ๊ะ
คืออยู่กันสองคนนะจ๊ะ
ระหว่างที่มีเซ็กครั้งนี้มันเลยตัดสลับไปกับภาพของการมีเซ็กครั้งแรกที่เหมือนกับเตมันค่อยๆ recall ขึ้นมาได้
ตรงทะเล
ทะเลอะ
เซ็กครั้งแรกนี่ไงตรงทะเลจริงๆด้วย
แก้ปัญหา
เขาดอกันเลยทีเดียวเด้อ
หาดปลอม
หลังจากซื้อถุงยางเสร็จ
เอาผ้าใบ มาปูข้างบนส่วนที่บนหาดแล้วก็ให้ทีม art แบบ
ใส่หาดปลอม
ทรายมาเท
ทรายปลอม
ถ้าถ่ายแบบแคบๆหน่อยก็จะรู้สึกว่าเออก็ยังอยู่บนหาดอยู่อะไรอย่างเงี้ยต้องไปยังไม่เห็นเลย
ต้องมีเดี๋ยวรอแป๊บ
พยายามจะ
อ่าครับ
อ่ะ
อันนี้ผมไกลตรงนี้จ้ะ ได้เลยโอเอลเป็นคนถอดเขาก่อนเนาะ
เออเป็นคนถอยเขาก่อนนะลูก
แล้วผมถอดเขาไงอ่ะเป็นอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่
รายละเอียดเยอะเชียว
หรือว่าอย่างนี้เลย
ถอดยกไปเลยเออ
นะ
ไปได้ไหม ตาม feel เดี๋ยวเดี๋ยวนะขอลองขอลอง
ได้ได้ได้
อ่าได้ได้ได้
อ่ะกล้องดี and action
อื
อันนี้อ๋อ
มคืออันนี้
น้องก็เล่นกันแบบว่าเกินคาดหมายเกินคาดมากๆ
ของมันเคยเกิดกันอยู
ก็คือแบบ
ผ่านแล้วครับผ่านแล้ว
่
ก็คือแบบคนเทียบ ยอมใจ skill spirit นักแสดงนะแต่ละ
อืม
มันจะมีแบบฝึกหัดหนึ่งในเรื่องที่เป็นแบบฝึกหัดที่ทำให้เหมือนตัวละครต้องมาใกล้ชิดกัน
คน
เอ๊ะ
ซึ่งเราได้ไอเดียนี้มาจากชื่อ
ถึงใจอีกแล้ว
exercise เป็นแบบฝึกหัดเหมือนกันของการแสดงจริงๆชื่อ Consent of Touch ซึ่งเขาใช้เวลาเวิร์กช็อปนักแสดงสำหรับเลิฟซีนโดยเฉพาะ
อืม เวิร์กช็อปนักแสดง
มา เดี๋ยวกูเริ่มให้ก่อน
จริงๆ Consent of Touch มันเป็น exercise acting ที่เหมือนกับว่าเกี่ยวกับเซ็กส์หรือว่าการแสดงความรักอะไรเงี้ยการแบบจับตัวหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ comfort ที่จะไปจับตัวเขาแบบเราเราไม่ได้ขออนุญาตเขาอะไรเงี้ยแต่เหมือนจริง Consent of Touch มันคือเหมือนกับว่าเฮ้ยเราขอจับแขนเธอได้ไหม เราขอจับ
ไม่
เราขอจับไหล่เธอได้ไหม เราขอจับ ขอจับหัวได้ไหม
เล่นตลกทำไมเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ยคือ
อะไรซีเรียสอะ
คือมันเหมือนคือมันเหมือนมันเหมือนมันทำให้เราเหมือนกับว่า จับยังไม่ได้พูดเลยเหมือนเราจับมันครั้งแรกแล้วอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เหมือนพอเราเริ่มจับ
นี่แหละคือตัวหนูลูก
ขาจับอะไรมันพอพอเราไปเล่นจริงๆเราจะแบบรู้สึกว่า
อย่ามาจับแล้วนะเราเล่นตัว
ความเป็นหนูอะนะ
จับจับได้เริ่มเหมือนกับว่าผมว่ามันคือการ ice breaking แหละอ่ามันคือการ
ละลายเออ
ice breaking แหละ
ก็มีครูเชลทำเวิร์กช็อปให้ซึ่งในตอนเวิร์กช็อปครั้งแรกๆเราก็เอา Consent of Touch แหละมาใช้เลย
อืม
โอ้โห
ตอนแรกๆยังกังวลยังเขินอายเพราะ จับไปแล้วไปคิดว่าจับแล้วมันต้องรู้สึกยังไงเขาจะรู้สึกไงไปรู้สึกแทนเขาเยอะต้องแก้ไข
อืม
เมื่อกี้นี้เรายังเกรงใจกันบ้างเนาะว่าเฮ้ยจะทำจุดนั้นจุดนี้ได้หรือเปล่าลองดูว่า ตัดทิ้งไปว่าเฮ้ยเราไม่ใช่บิวกิ้นเราไม่ใช่ โอ้ที่มาเกรงใจอายุเยอะอะไรกันก้าวข้ามผ่านเรื่องเพศเรื่องอายุเรื่องทุกอย่าง
อืมโอเค
สิ่งหนึ่งที่มันเป็นข้อได้เปรียบของการทำเวิร์กช็อปมันคือการ explore สมมติว่าเราเล่นซีนนี้แล้วเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเหมือนกับว่าซีนนี้จริงๆมันเป็นความรู้สึกไงเรามาเสียเวลาในห้องเวิร์กช็อปเรามาลองหาความรู้สึกนั้นในห้องเวิร์กช็อปก่อนว่าเออเรารู้แล้วว่ามันคืออะไรเราอาจจะไม่ได้เล่นมันเหมือนเดิม
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่อย่างน้อยเรารู้ว่า
feel ประมาณไหน
มันเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ย
อืม
พร้อม ถึงแม้จะรู้ว่าซีนนี้จะทำให้คนลุมด่าเราทั้งประเทศ เราก็ต้องทำออกมาให้ได้
คนเกลียดใจไม่ได้เกลียดโอบนะคะลูก
คือบทของใจมันจะยังไม่ถึงขั้นจูบแต่ว่าเหมือนกับแบบฝึกหัดที่มันทำกันสองคนมันทำให้เต๋ค่อยๆควบคุมยับยั้งชั่งใจอารมณ์ตัวเองไม่ได้ก็นำไปสู่การจูบ
คือมองหน้ากันทีแรกขำขำแบบว่าเฮ้ยแบบเหมือนแบบกูต้องมาจูบมึงเหรอเนี่ยแบบแล้วน่าจะมาจูบเราเหรออะไรเงี้ยแต่เหมือนพอมันเราเราต้องแบบ
อืม อื ม
มันหลุดจากสมาธิไม่ได้
ดู ดูน้องพี่พี
ต้องใช้สมาธิ
กอดหมอนนอนหนาวหาวและทมใจ
เข้า มันเหมือนมันเล่นไม่ได้
ขัดใจเหรอ
ขัดใจ
ขัดใจพี่โอบ
อืม
พี่โอบคนดีของน้องพีพี
พี่โอบทำไมไม่จูบหนู
ทำไม ต้องทำแบบนี้กับน้อง
ถ้าพี่โอบจูบหนูว่าคนจะไม่ด่าพี่โอบทั้งประเทศ คนจะสรรเสริญพี่ให้เข้าอยู่ในด้อมหนู แต่พี่มาจูบผัวหนูไม่ได้
เหมือนเรามองเขาเป็นไอดอลมากกว่า
บิวรับบทรับบทเป็นน้องแล้วนะ
ณจุด
แล้วมาเป็นน้อง
ว่าเราเห็นความตั้งใจของเขาเราเห็นความฝันที่มันชัดที่มันแรงกล้าและมันตรงกับเรามันเลยทำให้เขามีเสน่ห์สำหรับเราแล้วมันกลายเป็นชอบ
อืมอืมเข้าใจได้เป็นไอดอลไงที่เราบอกไอดอลใหม่
อะไรอย่างเงี้ย
นี่แต่มีไอดอลได้เรื่อย
ไอดอลมา
ดี
โอ้ดีด้วย
มึงทำได้แล้วนะ
ๆดี มึงทำได้แล้วนะ
ความรู้สึกเนี่ย
เขาตัดฉากจูบไปเหรอ
ไม่ขยี้เขามีแค่นิดเดียว
เราอยากจะเล่าว่า
อืม
สายตาดวงนั้นมันเห็นภาพอะไร แต่ว่าอยากจะเล่าในแบบที่ไม่เป็น พี โอ วี อ่ะ
อืมอืม
ให้มันจะจะตามั้งเหมือนแบบให้คนดูกลายเป็นบุคคลที่สามที่มามองว่าคนนี้เขายืนมองอยู่ตรงนี้แล้วเขาน่าจะรู้สึกอย่างไรอ่ะน่าจะรู้สึกเจ็บปวดแค่ไหนในการที่จะเห็นภาพนี้ในจุดที่เขาอยู่ตรงนั้น
อืม และฉากตรงนี้ยาวมากอะ ว่าน้องเห็นหรือเปล่า
พอเราสนิทกันทั้งคู่มากๆอะไรเงี้ยแล้วพอเห็นเขาจูบกันเราก็แบบ เออมันมันมันมีความแบบขำด้วยอ่ะเพราะเพราะแบบ เพราะในชีวิตจริงมันเขาคงไม่มานั่งจูบกันอ่ะพี่เข้าใจปะแล้วแบบใน ซีรีส์เขาจูบกันก็แบบ
รู้ได้ไงเลิกก่อนนี้อาจจะไปจูบกันมาหลายทีแล้วก็ได้
อะไรเงี้ยมันแบบ เห็นแล้วอ้ออย่างเงี้ย
รู้ได้ไงตอนนี้จะจูบมาหลายทีแล้วก็ได้
เออก็ขำๆขำๆกันก็สนุกดี
เป็นพี่ชายสุดที่รักกันดีแล้ว ไม่กล้ามองหน้าใครเลย
เป็นพี่ชายสุดที่รักก็ดีแหละ
เราว่า อี พี สามมันเป็น อี พี ที่แสดงให้เห็นว่าแบบนักแสดงทุกคนเต็มที่มากๆอย่างเช่น พีพี
อืม
ก็คือไปทำผมมาใหม่แล้วก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับผมสีนี้แบบปกปิดไปอีก
คัดครับ
ดูแล้วอะดูไม่ได้แล้วอะกูไม่ดู
อะไรนะอะไรนะ
ไม่ดูแล้ว ไม่ดูแล้วเขิน
เห็นมันตั้งแต่ เห็นเห็นตั้งแต่ใส่ชุดจีน ตีกันอยู่หน้าวัด โตแล้ว
โอ้เอ๋วเปลี่ยนไป
อืม
เหมือน
ใครไปกับน้อง
เออเซอร์ไพรส์นะเพิ่งเพิ่งมาเห็นว่าเป็นผมสีแดงเซอร์ไพรส์นิดนึง
ส่วนฝั่งบิวกินกับโอบเนี่ยก็ต้องมาเล่น love scene กัน ซึ่งทั้งสองคนก็คือทำได้เต็มที่มากๆ ดูแล้วเราไม่ตะขิดตะขวงว่านี่คือการแสดงอะเรารู้สึกว่านี่คือความจริง เส้นเรื่องจะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์เยอะขึ้น แต่ก็ยังมีเรื่องเส้นความฝันที่ทำให้ความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไป จริงๆก็คล้ายๆกับตอนที่เขารู้สึกกับโอเอ๋วอะที่มันกลับมาเจอกันแล้วมันมา sync กันกับอะไรที่เหมือนเหมือนกันหลายๆอย่าง แต่คำถามสำคัญของเรื่องมันยังไม่ใช่จุดนี้มั้งสิ่งที่เราอยากจะพูดจริง ๆ มันจะรออยู่ข้างหน้า ที่มันต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้ก่อน
อี พี หน้า
วันนี้อีกเหรอ
อืม ก็เหมือนเขาเคยพูดว่า อี พี หนึ่งแบบนี้ใช่ปะ อี พี หนึ่งอยู่สูงสุด อี พี สองลงมา อี พี สามลงมา อี พี สี่ลงมา อี พี ห้าขึ้น
ขึ้นนี่คืออะไร
ไม่รู้ขึ้นไปทางที่ไปทางไหนนะ
ในทางที่ดีหรือทางที่แบบ
จบแล้วนะคะทุกคนตอนนี้นะคะ ฮ่ามา recap กันค่ะทุกคน
ดูชิล
อืม
ถึงแม้ในที่มันจะมันจะมันจะอะไรนะ ดูเครียดอะ
ดูหนักหน่วงมาก
ในซีรีส์อะ
แต่
แต่ว่า
Documentary แบบ
ก็ดูแบบ relax ดูอะไร
อืม
เออ ไม่ได้เครียดขนาดนั้น
อืม
เหมือนเหมือนของ อี พี สองมันจะเครียดกว่านี้
ฉากแรกก็คือน้องไปทำสีผม ใหม่
อืม
อืม ก็คือเหมือน
แบบนี้นิดเดียวเอง
มีนิดเดียวคือ
อ๋อแล้วแล้ว
Documentary เหรอ
ใน อี พี สามไม่ใน อี พี สามอะ
อ๋อหมายถึงว่าอ๋ออุตส่าห์ไปทำผมมาขนาดนี้ มีนิดเดียว โอเค โอเค
อ๋อ ยังมันยังมี อี พี สี่
อาจจะมี อี พี สี่ ต้นๆก็ได้ ไอตัวผมดำอาจจะเป็นปลายท้ายของ อี พี สี่ แล้วก็ได้ เราต้องรอดู
ไม่ก็ อี พี ห้าไปเลย
ใช่ เรายังไม่รู้ไง มันอาจจะเป็นแบบช่วง episode ที่สี่ part ที่ห้าเพื่อจะนำนำไปสู่ episode ที่ห้าอะไรอย่างนี้ก็ได้ เรายังไม่รู้ว่า อี พี หน้าจะเป็นยังไง อย่าอย่า
อี พี หน้าอาจจะ
คุณแม่คุณแม่น้องพี่พีอย่าเพิ่งวีนนะคะ
เดี๋ยวคุณแม่ต้องมากลับคำใหม่นะคะ ถ้าคุณแม่ถ้า อี พี สี่เป็นของน้องเอลหมดเลย
เออ คุณแม่ต้องใจเย็นๆนะคะ
รออยู่ค่ะ
โอเคค่ะ อ่ะเรามาเล่าต่อก่อนนะคะ ก็คือน้องไปทำผม ก็คือคือคือเหมือนผู้กำกับต้องการจะสื่อว่า ให้สื่อให้น้องพีพีเหมือนประมาณว่าคือน้องมีการเปลี่ยนแปลงภายนอกแบบไปอย่างสิ้นเชิงอะแบบเปลี่ยนไปแบบ เป็นอีกลุคนึงเลยอะการแต่งตัวสีผมไลฟ์สไตล์ มันดูแบบเป็นอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยจากจากโอเอ๋วคนเดิม อืมเหมือนเป็น new โอเอ๋ว นะคะ แล้วก็
พอพอทำสีแดงก็ดูดูดูแบบเป็นคนแรงๆไง
ดูเป็นคนแรงๆ เป็นคนเป็นแซ่บๆ จากภายนอก แต่ภายในน้องยังเหมือนเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เหมือนเดิม
รักเต๋ยังไง รักเต๋อย่างนั้น
แป๊ะ
แคร์เต๋ยังไง แคร์เต๋อย่างนั้น
นิสัยเหมือนเดิมเป๊ะ
ก็ ใช่ เหมือนที่ฉันพูดจบคลิปไปเมื่อคลิป เอ่อ reaction คลิปที่แล้ว ที่ฉันพูดจบคนเดียว ฉันบอกว่าอีกหนึ่งคนเปลี่ยนแต่ภายนอก แต่อีกคนนึงเปลี่ยนจากภายใน
อืม
อืม ซึ่งเป็นสิ่งเดียวกันที่ผู้กำกับพูดเหมือนกัน
เออ
เออ แล้วก็เหมือนผู้กำกับอ่ะ พูดออกมาประมาณว่า อี พี เนี้ย อี พี ที่ผ่านมา อี พี สามอ่ะ ใจมีความสำคัญมากๆ มาก ใจมีความสำคัญมากขึ้น เพราะว่าตัวละครอื่นจบไปแล้ว ขิมจบไปแล้ว พี่ท็อปจบไปแล้ว ตอนเนี้ยใจมีบทบาทสำคัญกับเต๋มากๆ แล้วเหมือน
ก็อยู่เหลือก็อยู่สองคน
ใช่ แล้วเหมือนใจกับเต๋อยู่กันแค่สองคนไง มันไม่มีใครคบไง มันอยู่กันแค่นี้ เต๋มันเลยไม่ผูก เหมือนใช้ชีวิตทุกวันอยู่กับใจอ่ะ มันผูกพัน มันอยู่ด้วยกันตลอดเวลา มันให้ทำอะไรด้วยกัน มีอะไรเงี้ย
แล้วดันเกิดความรู้สึกใหม่กับเขาด้วยนะ
แล้ว เออ
เออ
แล้วมันก็ทำให้แต่ตัวละครใจอ่ะ มันจะมีความลึกลับ เอ้ย ลึก ลึกลับอยู่ เหมือนผู้กำกับบอกว่า เหมือนตัวละครเนี้ยมันมีอะไรลึกๆอยู่ข้างในอ่ะ ที่เรายังไม่รู้เบื้องลึกของเขาอ่ะ เพราะว่าเขาไปมีอะไร something กับอาจารย์ ซึ่งเรายังไม่รู้เบื้องลึกไง ที่เราวิเคราะห์กันไปว่าสรุปแล้วอ่ะ
อืม
มันเกิดอะไรขึ้น อี พี หน้าเราอาจจะเห็นอะไรใจมากกว่านี้ก็ได้ จะเห็นในมุม dark side กว่านี้หรือเปล่า หรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังไม่รู้
ต้องดูกัน
ต้องดูกันไป เพราะตัวละครนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ตัวละครใจนะคะ แล้วก็ฉากต่อไปเป็นฉาก เอ็น ซี บนเตียงของเต๋กับโอเอ๋ว เห็นฉากเบื้องหลังกัน
ที่รีไมค์กับครั้งแรกเออ
เออ มันก็ remind ไปถึงการมีเซ็กส์กันครั้งแรกที่ชายหาด เออ เราก็ได้เห็นเบื้องหลัง อ๋อ เขาถ่ายวันเดียวกันกับที่ไอ้นั่นเลย ที่ถ่ายฉากเปิดเลย แต่แค่แบบตอนนั้นน้ำมันขึ้นจนสุดแล้ว จากที่เราดู Documentary อี พี หนึ่งไปอ่ะ เออ น้ำมันขึ้นสุดแล้วนี่เขาก็มาถ่ายทำชายหาดเทียมกันเองข้างบน
ในฉากเทียมเออ
ถ่าย ถ่ายมุมแคบๆ เพื่อจะ remind ไปว่าแบบการมีเซ็กส์ครั้งแรกเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ออกไป อืม ซึ่งเราจะไม่ เราจะไม่รู้เลยว่า อ๋อ คือมาเห็นในใน ใน ใน episode ที่สามมันนิดเดียวเองนะ ที่มันเป็น remind กลับอะ ตอนที่เต๋คิดอะ
เออเขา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 โฟกัสไปเรียกว่าอะไรนะ
ไปฉากเซ็กปัจจุบันอีกหนึ่งรอบ
ไม่ได้แบบ ไม่ได้ เออเออไม่ได้ซูมเอาอ่ะ
อืม
มันก็เลยแบบไม่เห็นว่า ตอนถอดเสื้อ
อืม
ตอนรูปไลท์อะไรกันอย่างเงี้ยเออ
แล้วผู้กำกับ
เออ
เออ ออกจากปากผู้กำกับเลย ผู้กำกับบอกว่าฉากเนี้ยเล่นเกินคาดมาก
เล่นดีเล่นดี
เล่นดีเกินคาดมาก ผู้กำกับคิดว่าไม่น่าจะได้ขนาดนี้แต่ว่าโอเค
เต็มที่ไงทีเดียวผ่าน
อ่ะ เออ ทีเดียวผ่านจบๆอะไรเงี้ย อ่ะ ฉากต่อไปมันก็ดำเนินไปถึงฉากที่เขาทำ เอ็กซ์ไซส์ กันเกี่ยวกับ อ่า เวิร์กช็อปเกี่ยวกับการสัมผัสตัวนู่นนั่นนี่ของใจกับ ใจกับเต๋
อืม
อืม ที่ให้มัน
เออ
มันเป็นการ acting เกี่ยวกับเรื่องของกับเรื่องเกี่ยวกับเซ็กส์
love scene กันจริง
เรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกความรักอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันนำพาไปสู่
อืม
ฉาก love scene ของเขาทั้งคู่ ที่เกิดขึ้น เนื่องจากเต๋
อืม
ในเรื่องมีความเกิดแบบเขาเรียกอะไรนะ เหมือนเกิดยับยั้งอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไม่อยู่ เลยทำแบบนั้นออกไปนะคะทุกคน
กับผู้หญิงเล่นไม่ได้
เออ เหมือนยังไม่เข้าถึงถึงบทไง
แล้วก็
แต่พอกลับไปทำกลับไปทำ
เออ
เออ กลับไปมีเซ็กซ์แล้วครั้งแรกเหมือนรับรู้ความรู้สึกตรงนั้นมาแล้ว แล้วเก็บทุกรายละเอียดมาแล้ว แล้วพอมาทำเอ็กซ์ไซส์ครั้งหนึ่งอ่ะ มันก็เลยแบบเกิดขึ้นได้ไง ดีไม่ไปทำเอ็กซ์ไซส์กับนางเอกนะ
มันก็จะเข้าประเด็นว่าเต๋สับสนกับ
ใช่ กลับไปเป็น straight เหมือนเดิม
ผู้หญิงผู้ชายอีกแล้วอ่ะ
กลับไปเป็น straight เหมือนเดิม
เออมันก็จะแบบ มันก็ยังแบบเต๋อีกแล้วเหรอ
เออ
เรื่องนี้อีกแล้วเหรอ
แต่เนี้ยอ่ะมาทำกับพี่จ่าย ปีพี่จ่ายก็เลยในเรื่องเลยบอกว่า เออ เป็นฉากที่ผมน่าจะคนโดนด่าทั้งประเทศ เหมือนเขารู้ แต่คนไม่ไม่ได้ด่าใจมากคนด่าเต๋
โอบโอบ คนด่าเต๋เยอะ
คนด่าเต๋เยอะ เหมือนที่เราพูดอะเนาะ มันก็พาไปกันได้
เออ
อืม
ด้วยความที่จุดประเด็นมาด้วยว่าความรักมันจืดจางสำหรับเต๋
อืม แล้วก็
อืม
ชอบฉากอ่ะ แล้วก็ฉากต่อไปก็คือฉากที่น้องไม่เห็น น้องไม่เห็นก็คือ คือผู้กำกับบอกว่าอยากให้เห็นมุมมองของบุคคลที่สาม คือเราอ่ะคือเหมือนเหมือนมันคือใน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 เรื่องต้องการมองให้เห็นมุมมองของบุคคลที่สามที่มองเห็น ว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่อ่ะ
อืม
อืม ไม่
ก็คือเอาโอเอ๋วเป็นตัวแทนของบุคคลที่สาม
ตัวแทนของของบุคคลที่สามก็คือเหมือนเราไปมองดูแล้วซึ่งฉากนั้นมันเป็นลองฉากที่เราคนดูรู้สึกยาวนานมากเมื่อไหร่จะถึงเขาจูบกันสักทีเหมือนแบบเมื่อไหร่คือน้องเห็นหรือยังวะหรือยังไม่เห็น
เออเออเราก็รู้ว่าน้องเห็นอะไรเขาทำอะไรกันวะ
เออ เห็นหรือไม่เห็นวะหรือว่าเห็นตอนทำอะไรกันหรือเลิกจูบกันไปแล้ววะอะไรอย่างเงี้ย
เราก็อยากจะรู้ว่าเขาทำอะไรกัน เออ
คือมันมันบีบคั้นหัวใจคนดูมาก
มันจากซูมหน้าน้องแล้วก็ขยายออกมาไง
ๆเออ
ก็เลยลุ้นว่าเฮ้ยน้องเห็นอะไรวะ
อืม
เออ
เป็นไรแพ้แพ้เป็นไร
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออ อ่ะเรามาบทเราบทสรุปเอ่อ episode ที่สามที่ผ่านมาเลยนะ เราบอกว่าจากที่เราได้ดู documentary เราจะเห็นว่านักแสดงทุกคนเต็มที่มากๆเลยทั้งสามคนตัวหลักอะไม่ว่าจะเป็นน้องเอลเอลเองที่แบบทำสีผม น้องต้องไปกัดผม เหมือนต้องเติมสีทุกๆกี่
อืม
เออกี่สัปดาห์กี่วันนั้นที่น้องบอกอะทุกๆสองวันต้องเติมโคนเติมสีเพราะสีมันจะพอสระผมไปแล้วสีก็จะ
บอกว่าต้องเติมอาทิตย์หนึ่ง
fade คือน้องเต็มที่มากกับการทำผม ครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ซึ่งน้องก็บอกว่ามันได้รับอิทธิพลจากเพื่อนที่อีกคนหนึ่งที่ทำสีผมเหมือนกันอะไรเงี้ยคือ
กับอู
ชื่ออะไรนะ
โอ้ตอนแรกแบบมี
อืม เห็นคุณฉันตี
อู
อูเออ
อืม
โอ้เปลี่ยนผมทุกชั้นปีอะไรอย่างเงี้ยโอเอ๋วก็เลยแบบเออเห็นก็เลยทำเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็เห็นว่าโอเอ๋วมีการเปลี่ยนแปลงภายนอกแล้วก็คือน้องพีพีเต็มที่มากแล้วก็หลังทำผมก็เก็บกลุ่มความลับของสีผมไว้ ไม่ออกงงออกงานนู่นนั่นนี่ใส่ฮูดอะไรตลอดเวลา
เออใช่
เอออ่ะแต่ถ้ามุมในมุมของ
เออ
อ่าเต๋กับจ๋ายหรือบิลกินกับโอบก็คือเต็มที่มากนะคะต้องแบบเวิร์กช็อปกันในเรื่องของการแบบเล่นในเอ็กไอเอ็กซ์ไซส์นั้นน่ะก็คือน้องต้องมีฉาก love scene กันในเรื่อง
แล้วมัน เออเขาก็สนิทกันด้วยไงต้องต้องมาเล่นแบบ
ใช่ด้วยความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยเออคือก็ถือว่าเต็มที่มากที่แบบเล่นเล่นฉากนี้ได้ก็คือสื่อออกมาให้เราเชื่อจริงๆว่าแบบเขาเล่นเป็นธรรมชาติมาก
หล่อเนาะ
ๆเล่นเป็นธรรมเออโอบหล่ออันนี้อันนี้ไม่ติด
อืม
ไม่ด่าไม่ด่าไม่ด่าใจไม่ด่าโอบด้วยตอนเนี้ย โอเคก็ประมาณนี้เนอะกับกับกับการ
เคมี อันนั้นเลยเหรอ
Reaction Documentary อี พี ที่สี่แล้วนะคะทุกคน อยากดูแบบว่า Reaction แบบ อี พี สามเต็มๆไปย้อนดูคลิปเก่าได้เราลงไปแล้วนะคะสามารถไปย้อนดูกันได้นะคะทุกคนที่เข้าเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เนาะใน Documentary เราจะไม่ได้พูดอะไร recap ยืดเยื้อมากมากมายเราจะแบบแค่มาดูว่าผู้กำกับต้องการสื่ออะไร ต้องการทำอะไรที่มันออกมาเออเราก็พอเข้าใจได้เอออยู่อยู่อยู่กระจ่างไหมแพรอยู่โอเคไหมกับการดู
ในแต่ละอีพี
documentary แล้วแบบมันโอเคไหม
อยู่โอเคไหม
มันได้อะไรเพิ่มขึ้นไหม
เหมือนเดิมดูไปก็เท่านั้นหรือเปล่า
หรือไม่ เหมือนเดิม
อ่าเหรอ
มันได้อะไรกระจ่างขึ้นไหมจากผู้กำกับ
โกรธ ฉันโกรธ
<laughs> มันก็เหมือนเดิมอ่ะ
ก็เหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม
มันก็ มันก็เหมือนที่เข้าใจกันมามันก็ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกจาก
อื
ที่คาดคิดเอาไว้นะ
ม อืม ก็รอดู อี พี ถัดไปเขาบอกแล้วเพราะผู้กำกับเป็นคนบอกเองว่าอันเนี้ยมันเป็นแค่เพื่อจุดที่แบบในเรื่องของความสัมพันธ์เนี้ย
แล้ว อี พีสี่จะพีคยิ่งกว่า
ยังไม่ถึงจุดสำคัญ
ใช่ อี พี สี่น่าจะหนักกว่านี้ในความรู้สึกฉันนะเพราะเขาบอกมันจะดิ่งลงไปจนถึงสุดและ อี พี สุดท้ายจะพุ่งขึ้น ที่เขาพูดนะแต่ไม่รู้จะจริงไหมไม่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 ใช่จะดิ่งไปถึงเหวถึงอ่า go to the hell เลยหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจ
Go to the hell เลยเหรอ
เออตอนนี้มันกำลังจะใกล้ go to the hell แล้วเขาจะพุ่งขึ้นสู่พาราไดซ์หรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูติดตามตอนต่อไป ว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนี้นะคะวีก็อัดคลิป Reaction นะคะ Documentary เรื่อง I Promise You the Moon นะคะ episode ที่สี่นะคะ อี พี สี่ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ได้เห็นเบื้องหลังนะคะการถ่ายทำนะคะของอ่าซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอนะคะ episode ที่สามไปเนาะก็ได้รู้ ก็คือมีพูดไปเยอะแล้วค่ะในคลิปก็คือมันจะเห็นในตัวของอ่า น้องโอเอ๋วที่มีการเปลี่ยนแปลงภายนอกไปเรื่องของสีผมเรื่องของไลฟ์สไตล์เรื่องของการแต่งตัวเราก็ต้องแบบนับถือใจน้องๆนักแสดงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโอเอ๋วเองนะคะที่แบบว่าไปทำผมน้องต้องแบบไปกัดสีผมให้กลายเป็นสีแบบแดง อมชมพูแดงขนาดนั้นเราต้องเติมโคนผม บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำผมกับกับพี่ก้องไฮซาลอนนะคะถ้าพี่จำไม่ผิดเนาะแล้วก็อ่ะในในส่วนของบิลกินนะคะกับ อ่ะโอบนะคะในเรื่องที่เล่นเป็นเต๋กับใจน้องก็ เป็น episode ที่เขาก็หนักพอสมควรเหมือนกันที่เขาต้องมีการทำ workshop exercise เกี่ยวกับการสัมผัสร่างกายเกี่ยวกับเรื่องฉากที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของเซ็กส์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ ทำให้ไปสู่ของการมีฉาก love scene ที่เขาทั้งคู่ต้องจูบกันอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเป็น episode ที่ยากสำหรับทั้งคู่ที่จะเล่นออกมาให้มันดูเป็นธรรมชาติมากๆนะคะในเรื่องอะไรเงี้ยมันก็แบบ ยากสำหรับเราได้เห็นถึงความทุ่มเทของนักแสดงแล้วก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างจากทางผู้กำกับแต่มันก็ไม่ได้กระจ่างขนาดนั้นแต่ว่าก็ปูไปถึง อี พี สี่ได้แหละค่ะทุกคนว่ามันจะ ไปถึงไหนเนอะกับเรื่องราว ชีวิตของเขาทั้งคู่กับเตกับโอเอ๋แล้วก็รอติดตามกันต่อไปนะคะอ่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกและยังไม่รู้จักวีนะคะฝากกด subscribe ให้วีด้วยนะคะช่อง B'fly lifestyle willvy ค่ะและเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กด subscribe แล้วนะคะอย่าลืมฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่วีลงนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่กับการ Reaction Documentary อี พี หน้านะคะกับ อี พี ที่ห้าแล้วก็การทำ Reaction เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอนะคะภาคสอง I Promise You the Moon นะคะวีก็จะ ทิ้ง playlist ไว้ที่ท้ายคลิปนะคะก็สามารถไปกดดูคลิปอื่นๆของวีที่วีลงได้นะคะสามารถไปดูกันได้ที่สำคัญนะคะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะอยากให้วีแบบทำซีรีส์ไว้เรื่องไหนหรือว่าทำอะไร บ้างอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เนาะส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย